สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่อง ป้ะป๊าพยอมมาแล้วครับ ออกมารับห่วงจากขบวนรถครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วครับ มารับชมครับ ขบวนสามสิบแปดครับ ก็เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้แล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศ การเข้าเวรของป้าป๊านะครับที่สถานีนะครับ ก็มารับชมครับ รับชมครับขบวนสามสิบแปดครับ ก็ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวนสามสิบแปดครับ ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวนสามสิบแปดครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดก็มารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้ะป๊าสตอรี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้กับบรรยากาศที่สถานี ตอน ใกล้สว่างครับสวัสดีครับ